ต่อเลย
จ่าฝูงนะครับแมนยูนะครับแล้วแชมป์เก่าแล้วครับมีสิทธิ์กลับมาทวงแชมป์คืนได้ไหมฮะ
ก็คงต้องรอปีหน้า
เชลซีนะ
หมายถึงเชลซีอะ
คุณอันเชลอตตินี่เขาไม่เก่งหรือยังไงฮะ
ไม่คือเจ้าของขี้เหนียวไง
ฮะ
อัมมาโมวิชเนี่ยนะขี้เหนียว
ขี้เหนียวไม่ยอมซื้อตั้งแต่ตอนก่อนเปิดฤดูกาล
รวยสุดแบบ อ๋อ
เพราะแต่ละคนก็ร่วงโรยอย่างด็อกบ้าเนี่ยเป็นมาลาเรียอยู่บ้านเสื้อผ้าไม่ใส่ยิปโซ
เหรอคะ
ยุงกัดเป็นไข้มาลาเรีย
ครับ
ลายพลอยเลย
ไม่มีแรงเล่นละ
ฟอร์มตกนับจากนั้นเป็นต้นมาอยู่บ้านใส่กางเกงในตัวเดียวด็อกบ้าแล้วนึกภาพ
พี่ครับแล้วใครอยู่บ้านใส่เกงใน2ตัวพี่บ้าหรือเปล่าพี่เอกราชใครจะมานั่งใส่เกงในคนละขาเคยทำไหม
ดีเดียด็อกบ้า
สรุปว่าพี่เอกราชจะบอกว่าเชลซีไม่ได้ลุ้นแชมป์แน่นอน
คงยาก
คงยากเอาง่าย
ตาม10 กว่าแต้มไม่ไหวแล้ว
สุดๆของฤดูกาลนี้จะเหลือกี่ทีมที่คั่วเลย
เหลือแมนยูกับเชลซีเอ้ยพี่เชลซีอาร์เซนอลเนี่ย
คิดว่ามีแค่2 ทีม
แต่อาร์เซนอลเขาบอกเมื่อกี้ลุ้น4แชมป์นะสุดท้ายได้คาร์ลิงคัพถ้วยเดียว
นี่แฟนอาร์เซนอลนี่โอ้ย
แจกรถแจกรถ
โดยเฉพาะคุณจอห์นเวนยูนี่นั่ง
เยอะเยอะไปเยอะไป เยอะไปพรีเมียร์ลีกคงจะบี้กับแมนยูตอนนี้ห่างแมนยูแค่คะแนนเดียวนะ
แต้มเดียวครับแต่ว่าแข่งมากกว่า1แมตช์
คะแนนเดียว ใช่แต่ฟาบริกัสเริ่มเจ็บแล้ว
ฟาเบรกัสเจ็บครับวอลคอตเจ็บครับ
ผมว่าอย่างมากอาร์เซนอลน่าจะตัดเหลือสัก2แชมป์อะลุ้นแค่2แชมป์ก็พอ
ให้โซทายว่านักเตะคนหนึ่งที่ได้สูงสุดของพรีเมียร์เขาได้สัปดาห์หนึ่งได้กี่ปอนด์
200,000 ปอนด์ค่ะ เขียน
เพียงราช 200,000 ปอนด์มีไหมครับ
ยาย่าตูเล่ของแมนซิตี้ยาตูเล่
ยาทุเล
ยาย่าตูเล่
ยาย่าตูเล่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ระดับแบบเป้เนี่ยนะชิดซ้ายไปเลยมาก
ให้อธิบายหน้าตาของยาย่าตูเล่เราไม่เคยเห็นนะคิดว่าเขาเป็นคนหน้าตาไง
แก้มชมพู
ผิวสี
ขาว
อะไรสีขาวแล้วไง
ตาเล็กๆก็ได้
อ๋อตาเล็กๆนะผิว
เป็นฝรั่งประเภทตาตีอ่ะ
อ๋อ
หรือเมื่อก่อนมีเบคแฮมหล่อนะที่ยาย่าตูเล่เดี๋ยวไป
เข้าใจ
insert เอาภาพยาย่าตูเล่ใส่ด้วยนะจะได้
ครับผมว่าไม่ต้องอินเสิร์ตหรอกครับหันไปด้านนั้นก็เห็นแล้วฮะ
น้องจะได้เห็นชัด
ยาตุเล่
มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของนิดนึงแล้วกันยูฟ่าถ้วยใหญ่ขอนิดนึง
อ่ะ
คิดว่าใครได้แชมป์ครับ
บาร์เซโลนา
แพ้ไปนะ
ไม่เป็นไรยังมีนัดที่สอง
มีนัดที่2ตอนที่เราอัดนี่แบบ
บาร์เซโลนาแมนยูเรอัลมาดริด
3ทีมยักษ์ใหญ่
บาเยิร์นอีกทีมอ่ะสี่ทีมได้
บาเยิร์นฟอร์ม เพิ่งมายิงเข้า 1-0 นะ
อ่า
1-0 เมื่อคืนนี้นะฮะถ้าถามผมฟันธงเลยถ้าผมทายผิดให้เอารองเท้าเนี่ยนะครับมาเคลี้ยงใส่รถผมได้เลยแคปติว่าป้ายแดงโฟวิลนะครับรถใครฮะ
ไม่เป็น
ไม่แต่เนี่ยรองเท้า
เดี๋ยว
รอหนูกลับบ้านก่อนได้ไหมอ่ะ
ใครไม่รู้แต่นี่รองพูดเลยทีมไหนอ่ะ
ผมว่าทีมจากสเปนผมพูดแค่นี้ทีมจากสเปน
พูดงี้ใส่รองเท้าดีกว่าว่ะ ไม่เล้าใจเลย
ทีมจากสเปน
ทีมจากสเปนมีทีมอะไรบ้างครับ
เรอัลมาดริด
โอ้โห
นี่
ไม่เพราะมันเป็นชื่อเมืองในสเปน
ไม่น่าเชื่อ อ๋อ มีอะไรอีก
ไม่รู้
เมืองในสเปนเลยพูดเลยเมืองในสเปน
บาร์เซโลนา
อ๋อ
อย่าดูถูกอย่าดูถูก
โอ
เออเออ้
คราวนี้มาพูดกันถึงเรื่องสำคัญครับต้องพูดครับต้องรู้ทุกคนเลยนะฮะเรื่องของนี่ครับ
เออ
Knock Out ครับนี่ การจัดทีมมาแข่งแบบแพ้คัดออกครับรางวัลของผู้ชนะเนี่ยยังเป็นแบบ MacBook Air นอกจากมี MacBook Air แล้วนะฮะยังมีBlackBerry Bold เราเริ่มกันมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม
คนก็ไปจัดทีมแล้วมาเล่นแบบน็อกเอาท์
แพ้คัดออกกติกาการเล่นนะครับก็เหมือนการจัดทีมใน100 Fantasy ฟุตบอลนะฮะแล้วก็โปรแกรมเขาจะจัดทีมของเราเนี่ยไปชนกับทีมอื่นใครแพ้กลับบ้านเลย
อ่า
ประมาณ FA ครับอย่างนั้นเลยแต่เป็นน็อกเอาท์ครับเราก็เริ่มมาแล้วนะฮะตั้งแต่ 29 มกราคมจะไปสิ้นสุดกันวันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะครับรีบๆเข้ามาตั้งทีมแข่งกันแล้วถ้าถามนะครับถ้าถามว่าแข่งกันแล้วเนี่ย แต้มเท่ากันเนี่ยจะตัดสินยังไง
เออนั่นเด็ก
เราก็ตัดสินจากทีมไหนเนี่ยยิงประตูได้มากกว่า
อ๋อเน้นเกมบุก
ก็จะคว้าแชมป์ไป
เออ
ถามต่อสิครับว่าถ้ายิงประตูเท่ากันอีกถามสิครับ
ถ้ายิงประตูเท่ากันอีกทำยังไงต่อคะ
นี่ครับผม
ส่งหมดส่งหมด
ถ้ายิงประตูเท่ากันอีกแบบนี้นะครับก็เราจะนับว่าทีมไหนเนี่ยได้ใบเหลืองใบแดงน้อยกว่ากันถามต่อสิครับ
ถามว่าอะไรคะ
ว่าถ้าได้ใบเหลืองใบแดงน้อยกว่ากัน
แล้วถ้าเกิดได้ใบเหลืองใบแดงเท่ากันอีกล่ะคะ
นี่แหละครับเป็นคำถามที่ดีมากทีหลังไม่ต้องถามคงไม่มีอะไรที่มันจะเท่าไปกว่านี้อีกแล้วทีหลังอย่าถาม
ลอง
มันไร้สาระมากๆเลยอ่ะ
ไปดูนะคะ ว่าเขาป้ายทะเบียนอะไร
ง่ายไหมล่ะครับ
ขอให้มัน
ง่ายอย่างนี้ก็เล่นกันเลยดีกว่านี่
นั่นน่ะสิ
พี่เอกราชครับพี่เอกราชมาพูดว่าลิเวอร์พูลจะมาแซงสเปอร์ของผมเนี่ยพี่มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจดิไม่งั้นพูดได้ไงอ่ะ
ฟันธงเลย confirm เลยการันตีเลยเซียนเต่าเขย่าเซียนเขย่าเต่าอะไรเนี่ยแหละพี่คิดว่าลิเวอร์พูลจะ
เฮ้ย ไม่
จบที่ตำแหน่งไหนฤดูกาลนี้
ที่สี่อ่ะ
โอ้โห
เออที่สี่
จากทีมที่แบบง่อยตั้งแต่แรกเลยนะ
สเปอร์ได้ที่เจ็ด
โอ้ แล้ววูฟอ่ะ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ค่ะพูด
มาทุกครั้งเลยยิปโซ
ที่หนึ่งนะครับแต่เป็นตารางกลับด้านนะฮะหมุนขึ้นมาคือที่โหลนะครับคือตกชั้นนะครับไปเล่นแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า
พูด
นะครับ
พูดทำเอาเสียงสั่น
พี่พูดแล้วนะว่าลิเวอร์พูลที่4
ไม่จริงจังเหรอเอาจริงเหรอเรื่องนี้อ่ะหนุกหนุก
ผมจริงจังดินี่
เล่น ทำไมอ่ะ
คนดูเนี่ยเขาคาดหวังนะเพราะว่าเขาเชื่อพี่เพราะว่าพี่คือกูรูด้านของฟุตบอลอันดับหนึ่งของเมืองไทย
เอางั้น take เลิกมา take ไป
เอาแล้วเอาแล้ว
take ไป
พี่พูดอะไรเนี่ยเด็กมองเขาเชื่อหมด
อัดใหม่อย่า มันพูดเล่นน้องต้องเชื่อพี่ที่ชิว
พี่จะพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะเอาล่ะนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องยิปโซด้วยนะครับที่มาให้ข้อมูลฟุตบอลลึกๆกับพวกเรานะครับที่ดูอยู่นะครับอาจจะเข้าใจผู้หญิงคนนี้ผิดว่าเธอไม่ดูกีฬาเธอไม่เล่นกีฬาหรือเปล่าวันนี้ก็รู้แล้วว่าเธอนั้นมีความรู้เรื่องของพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีทีมในดวงใจ
วูฟแฮมตันค่ะ
นักเตะ
เควินดอยค่ะ
สุดยอดครับผม
ๆสุดยอดสุดยอด
มากๆค่ะ
ครับผมนะฮะ
ยอด
ตอนนี้ตัดออกไปให้หมดนะคะตรงนี้นะคะ
ยังไงวันนี้ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับเจอกับพวกเราได้ใหม่นะจ๊ะในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ไปดูบอลที่อังกฤษกัน สวัสดีครั
บ
สวัสดีค่ะ
ับ